ใช้ตัวธรรมดา เอาอย่าง
โหล
ประเดิมดิ
ผมชนะไพ่ยามิเก้าตา ตอนตีสามห้าสิบเก้า
เฮ้ยลืมเล่นอย่าง
ตาที่สิบแม่งก็ตีสี่ แล้วผมก็ต้องเล่นใหม่
มีแพ็ค
ให้ตายเดอะโรบี้ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ส่งให้อีกลูก ไปเลยเลย โอ้ ชีวิต
อุ้ยคุ้มอยู่นะเนี่ยได้หินสลับ
เอายังไง
แพ็คแอตตา
เอออะไรอะ
แพ็คกิจกรรมอ่ะ หยิบอัญเชิญเข้าประดับ ยู อาร์ แอล อาร์ สี่อัน หยิบกับเก็บประดับ
อืม
弱い者は。
มัน
อันไหนอีกแล้ว เอายังอ่ะ เปิดเลยนี่
ต้องไปที่ไหนดีอะ
แม่งมีแม่งมีเฉพาะการ์ดด้วยอะอย่าบอกนะมันแยกการ์ดกับตัว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มา ไปไหนดีวะ ไป ไปไหนดีวะ HAREM เอาอีกอะ
เชื่อคนนี้ด้วย
เชื่อแล้ว
ไปโลกหกดีกว่าบทล่าสุด
ผมไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่า
แม่งผมพูดตั้งนานไม่มีใครได้ยินไหม
เอาเหรอ
เอ่อพร้อมยังพี่สองส่งเลย
สุ่มการ์ด สุ่มการ์ดก่อน
ไปหาปู่บ้างดีกว่า
หน้าตั้งหญิงอะ
ไหนลองประเดิมใบแรกดิ
แมว
ถึงจะไปบ้านเกิด
เออว่าจะไปบ้านเกิดแต่ว่าไม่เอาอะ ไปโฮมแดงดีกว่า
ตอนปวดท้องนี่ ไม่น่าใช่เรื่อง ประตูเงินมาเลยอะ เราต้องสุ่ม
อุ้ย
แก้เขตก่อน
พี่สุ่มตัวหรือสุ่มการ์ดก่อนอะแอตา
ตัวดิ
ให้เชิญสำคัญ
มันมันได้ทั้งตัวได้ทั้งการ์ดอะ อันบนอะ
อ๋อ
การเล่นกูสูงหลักเลย
ก็ ได้ทางตัวได้ทางการ์ดเหมือนกันวะพี่หรือว่า หรือว่าแค่มัน rate up
เลทอัพตัวเลทอัพการ์ด
มา
เป็นตัวแรก
เชียร์ โลแรกเอาไง
ไป
ลืมตาเลยลืมตาเลยเดียวกัน
มาแล้วมาแล้ว ชึบ โอ้โห
ขอการ์ด
หลับสนิทอี
กูขอการ์ด คือการ์ดเหรอ
โอ้ โหผมยังไม่ตื่นอ่ะพี่
ยังเลย อย่าบอกนะว่า โอเคยัง
โอ้โหประตูเงินมา
ไม่ได้แอตตาเลยปะเนี่ยเออได้แอตตาตั้งแต่โลโลแรกเลย
อะ
ยี่สิบโลไม่ลืมตา
僕はマルクス。
ผมเหมือนกันเลย
ไม่ลืมตา ไอ้เชี่ยกูเสียวไอ้นี่ชิบหายเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย สามสิบโลแล้วยังไม่ลืม
โลสองลืมตาทำไมยังไง
俺の方が強い
เราไม่ลืมตา
みんなと一緒なら
เฮ้ย
負ける気がしねえ。
ออกเลย
君も。
ยายที่สุด
กูขอการ์ดดิ
โอ้ ชิโร่ผมยังไม่ลืม
จะบ้า
เออแป๊บนึงนะ ผมเข้าหน่วยรับของครับ
ออกก่อนออกก่อนน่าน่าจะไม่ใช่ทางเรา
เออการ์ดกูไปไหนวะลองลองมา ลงมาผมแดงผมแดงลูกสามอ่ะ
โอเคเฮีย
โอเค
สี่สิบโลไม่ลืมตาเลยเฮียปู ป่วย
เฮ้ยเอ้ยได้ละเดฟไอ้สัตว์โลสองยี่สิบโลกู
โอ้ยก็ยังดีนะได้ตัวแล้วอะ
จบไปเลยเอเดระเลย
สี่สิบโลเยอะ
เออ
หายละ
หรือว่าไอดีกูไม่ไม่มีดวงกับตีสี่ว่ะนอนดีกว่า
แปลกๆแล้วนะ มาเว้ยประตูทอง สุดสวย
ลืมตายอะ
ลืมตุ๊บไอ้เหี้ยหลับตา
หายแล้วกาก้า
ห้าสิบโลไม่มีเหี้ยเลย
การจะตามกันไปไหม
เมื่อการมันเฮ้ยการมันยังไม่มาเลย
เพิ่งผมเพิ่งได้เนี่ยไอ้ปู่อะ
ลูกขอการ์ดปู
ไอ้ไอ้ปู่ไอ้ตา
โอ้โห
โหแล้วตัว
ของกูไม่ได้การ์ดบิดหายเลย
คุณรถก็ปกติ
見せてやる。王族シルバ家の力を。
โลแล้วนะ
私が銀翼の。
ตอนนี้หกสิบโลแป๊บนึง ลืมไหมลืมเหอะโอ้โหหกสิบโลยังไม่มีตัวไหนเลย
การ์ดการ์ดการ์ดโอ้
ไอ้เหี้ย รักปะวะ
เออ
กูเข้าใหม่ก่อน
มันเป็นคิดละ
ขอการ์ดขอการ์ดขอการ์ดเออกูได้การ์ดแอตตาปะเนี่ย ได้การ์ดแล้วโอเคพอ
หกสิบโลไม่ลืมตาเลยไอ้เหี้ยปูกูรีเกม
เอ้ย สิบแล้ว
เฮ้ย จะมาทรยศคนดองอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบแล้ว
เอาละไง กูทักร้านเติมเกมก่อนละ
แปลกๆเจ็ดสิบแล้วนะเนี่ย
ไอ้ไอ้คนแรกเขาเงียบเลยวะกูต้องแบนเขาก่อนวะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยไม้เงียบกันจัด โอ้ย โอ้ยแล้วสักตัวละการ์ด ไอ้เหี้ย เวอร์ไปหรือเปล่า
สี่สิบโล
แกได้แล้วเหรอ
ใช่ผมสี่สิบโลได้ครบแล้ว
ถัดมาที่ฉัน
พี่ผมเจ็ดสิบผมยังไม่ลืมเลยอ่ะ
เจ็ดสิบไม่ลืมอ่ะกูทำไปดีกว่า ไปต่อ เฮ้ย จะบอกนะ การันตีกูจะได้แค่ตัวการันตีอะกูเลิกแบบ
ไอ้นี่กลัววะ
โอ้ ก้าอยู่ไหนแล้วก็ไปเปิดตรงไหนอะ
ผมกำลังไปพรมแดงอ่ะอยู่ไหนวะ
โลกสามโลกสามอะ เข้าโลกปุ๊บเดินตรงไปซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงกลางอะเห็นปะ
อืม
แล้วก็เดินเข้าไป
เจ้า
เอาต่อที่โก
ว่าสมัครได้แล้วว่ามันเก้าสิบโลแล้วแกฉันไม่ลืมตาเลยอ่ะ
อ๋อ เออ เออ
เอาต่อแม่งจนการันตีเนี่ยไอ้เหี้ย กดข้ามรัวๆเลยกู
ใครมาใครมา
ไปมาวะ ดูตัววะ
ไอพี่เดียวมา
เดี๋ยวผมได้แล้ววะ
เฮ้ย มาเลยเว้ย ไป
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะว่าโอ้โหเอาการันตีนี่กูโดนแน่
ประตูเงินเจ็ดเป็ด
หรือว่าหรือว่าตีสี่ไม่ใช่เวลาของกูถ้าร้อยโลไม่มากลับไปนอนแล้ว นอนแล้ว
รอก่อน
ผมคิดถูกคิดผิดเนี่ย
ห้าตัว อะไรนะ
僕の
แต่แล้วครับโลที่เก้าสิบ ประตูเงิน หลับตา
ขอขอการ์ดผมรอตัวขอการ์ด
ยปู
ได้ตัว
พี่
เหี้ยได้แอสตาสองตัวแม่มึงโอ้
ฮัลโหล
ว่า
อย่างเงี้ยเป็น
จะบ้า
ได้ยิน
ติดเลทยับเลย
เหี้ย
ดูดูดูใน
โอ้โหไอ้เหี้ยลืมตาโลที่ร้อย
ผู้สูงต่อเอาการันตีจริงด้วย
หูฟังกากด้วยว่ะ
私はみんなの
ไม่ได้ยิน อะไรอ่ะทำให้ฉันพอใจในการผ่าแค่ไหนพอมึงตายแก
หลุดเลทยับเลยเหี้ย
คำพูดมันว่าอะไรนะไอแอตตาเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมทำไม่ได้ผมกดข้ามหมดเลย
ดีวกูยังไม่อยากได้มึงไอ้เหี้ยกูมี
เหี้ย
เหี้ย
กูเขา ขับกาก้าว่ะ
ไปหาปู่ดีกว่ามึง
สวยมาประตูทองมา
โอ้มันอยู่ตั้งแต่ถึงร้อยโลอะ
เออได้ตัวมาก็ยังดี
สวัสดีปู่
ผมได้ตัวสามตัวแล้วเนี่ย
ร้อยโล ร้อยโลจริงแค่เยอะ
ร้อยโลผมได้แจ็คอะโคตรตึง
เอ้าไอ้เหี้ยมาเปิดได้มางงเลยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหร้อยโลหลังขอลืมตารัวๆ
จัดไป
แค่อีกไหม
กูขอการ์ด
สวยลืมตา
พี่ ผมตอนเนี้ยผมสุ่มไปร้อยสามสิบโลอ่ะ เอส เอส อาร์ ออกเป็นแจ็คตัวเดียว
ดูๆเดี๋ยวมันก็มาเฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้ กูขอการ์ด ช่วยฉันวิจัยเหรอเอ้าแซลลี่
แล้วก็ ลืมตา โอ้มึงไม่ลืม
เฮ้ยการ์ด เอาแล้วไง
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえな。
เชี่ยไอ้สามสิบโล
ああ、バカ野郎ども。
ยามีแดง
身分と力の
ไอ้เชี่ย แอตตากูจะห้าดาวแล้ว
กูเปิดไปสามสิบโลได้การ์ดแล้วเอเคดีใจแล้ว
ลืมตา เออ ปึ๊บ ยัง
ปากกาจะหมดแล้ว
ยัง อย่าหลุดเลยขอร้อง
โอ้โหเฮ้ย
การันตีปะ
ขออีกสองตัวพอแล้วปู่
การมาหรือเปล่า
ปู่กูขออีก
วันนี้ได้เวลาลบมาแบบเก็บเงินละ
ลมหายใจพุทธายที่อะไร พระสุธา
สวยเชี่ย
ร้อยห้าสิบโลได้ เอ อาร์ ได้ เอ อาร์ สองอย่าง
ขอการ์ดขอการ์ด
กูกูขออีกตัวเดียว
การ์ด
เฮ้ย
เป็นจมูก
แล้ว
การันตีวะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยมาเพื่ออะไรเนี่ยเอาเพื่ออะไรเนี่ย
ไป กูขอตัวไอ้กูขอการ์ดไอ้สัตว์มึงเอาตัวอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ลืมตามันมีแสงวะ
เออของผมได้มาอันหนึ่งเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย บอกว่ากูได้การ์ดสองใบอะ
ดีนะผมอยากได้การ์ด
แต่เข้ามาใกล้กว่านี้นะ ก็ได้ชาลอต อะไรของมึงเนี่ย
เปิดใหม่อยู่อ่ะ โอ้ ไปเดี๋ยวพี่เชื่อ
ขอการ์ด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 
อย่างสุดท้าย โอ้ย
ขออีกตัวเดียวในหนึ่งการันตี
โอ้
僕の
ย
โอ้ยเราเล่นกูแล้วไง
จะปิดปาก อัดใหม่เพื่ออะไร ไปทำตามพวกปาลีเปิดมาทำไม
ไอ้เหี้ยเป็นเหลือหมื่น
เฮ้ย
ร้อยเก้าสิบแล้วอ่ะ
เยอะไงกูจะร้อยโลแล้วยังไม่ลืมตาอีกรอบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ตัวได้ตัว
เจมส์ที่ใช้กับเอาไว้ไปใช้กับเจมส์นะไม่ใช่เอามาลงไม่หมด เหี้ยกี่กี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไอ้เหี้ยจะบอกนะว่า
สองตัวสองตัว
ประตูทอง ชุดสวย เนี่ยประตูทองชุดสวยหลายรอบแล้วลืมเออคุย
กูได้การ์ดสองใบไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยมามามา เอ็ดอาร์มาแตกโบ๊ะสองใบ เซ็กเก้ เพื่อ
จะร้อยโล
เพื่อยัง
กูไม่ถูกสองแม่งดีไหมเนี่ย
อะไรตัวอะไร ยังยังไม่มายังยัง มาแล้วดอกนี้แหละปุ๊บยัง
ตายหน่อยครับ
การ์ดได้การ์ดเดียว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ได้การลิฟมาแล้วเหี้ย
อีกสามสิบ
ปึ๊บ
อีกสามสิบกำลัง
ตัวท้ายตัวท้ายกูขอการ์ด ตัวท้ายกูขอการ์ดเจมส์
เฮ้ยมาแล้ว
พ่อมึงอะ
เออพวกพ้องมีไว้ใช้กันเหรอพวกพ้อง อะไรวะอ่านไม่ทัน
เหี้ย
เรียบร้อยโอ้โห
มึงหายไปไหนวะการ์ดเนี่ย
อ๋อ กูดีใจไปทำไมว่ามันการันตี
อุ้ย ขอการ์ดขอการ์ดขอแค่การ์ดมาเดียวได้
หนึ่งการันตีได้ได้ตัวหนึ่งการ์ดหนึ่ง
ไม่พอ กูไม่ใช้ไปไว้กู
แค่การ์ดขอการ์ดขอแค่การ์ด
อะไรไปเลย ขอข้อชัดหนึ่งชัดหนึ่งเออกูได้แล้วเว้ย
โอ้ยเหี้ยการ์ด
มามาสัตว์อะ
ไอ้เหี้ยได้ตัวมาหก
เวอร์ไป โอ้โห
ตัวมาหกไปเจ็ด
โอ้ไอ้เหี้ยแจ็คมึงมาโง่มึงทำไม
โอ้โหเหี้ย
อ่อนเกมว่ะไม่ใช่แจ็ค
เราพี่ผมต้องสุ่มต่อนะ
เจ็ดเกิน
เพนเหลือเก้าพันห้า
การันตีขอแตกต่อไป
การ์ดเธอการ์ดเธอ
แตกสองแตกสามแตกสี่
ขอการ์ดขอการ์ดเถอะการ์ดนะ ใบเดียวก็ได้เนี่ย
เออกูรี
เป็น
ขอการ์ด
เหลือเก้า
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยแอตตาสามตัวละ
ตัว ตัวของมัน
เทียบเพชรเหลือหมื่นหมื่นหนึ่ง สัตว์เอ้ยเจ็บชิบหายเลย
เหี้ยแต่กูบอกนะชาลอตอะ ได้ได้มาตัวเดียว
โอ้ย
ผมได้ตัวหนึ่งการ์ดหนึ่ง การันตีหนึ่งอะ
ไปอัพดาว
การ์ดไปไหนวะ
การ์ดจำเป็นป่ะพี่ ต้องอัพไหม
จำเป็นจำเป็น
เฮ้ยได้การ์ดอีกใบว่ะ
แต่แต่
เฮ้ยการ์ดกับตัวการันตีเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออเอาวะ
ย้ายไปเซิร์ฟไทยอ่ะ
ตอน skill ต้องทำอะไรขนาดนั้นตอนเนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
จะร้องไห้
กูนอนหลับละวันวันนี้กูนอนหลับละ
โอ้แม่งท้อ
ตอนนี้มีแต่คนส่งไปหนึ่งการันตีใช่ไหมพี่
ไม่ออก
อืม
วันวันนี้นอนหลับได้ละ
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปละ
เป็นครั้งแรกในชีวิต